สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การจับกุมผู้ต้องหาวัย หกสิบเอ็ด ปีนะครับ ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ผู้ต้องหาคนนี้มีชื่อว่านายวัฒนาภูมิเรศนะครับ ซึ่งก็เป็นวิศวกรไฟฟ้า และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนว่ามีคนอื่นเกี่ยวข้องหรือเป็นผู้ที่สั่งการอยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไรนะครับนอกจากนั้นพนักงานสอบสวนก็ยังได้พบหลักฐานนะครับ นาฬิกาแขวนรูปอดีตนายกทักษิณชินวัตร ผ้าสีแดงและอุปกรณ์ประกอบระเบิดจำนวนหนึ่งด้วยเหมือนกัน ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะครับว่าลุงวัฒนาภูมิเรศเป็นผู้วางระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจริงหรือไม่นะครับ ก็คงต้องรอการสอบสวนอีกสักระยะหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามก็มีรายงานข่าวออกมาจากพนักงานสอบสวนนะครับว่าลุงวัฒนานั้นได้ให้การรับสารภาพแล้วว่าเป็นผู้กระทำจริง และอ้างว่าเป็นผู้ที่วางระเบิดอีก หก จุด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมา เนื่องจากไม่พอใจต่อการทำรัฐประหารนะครับ แล้วก็โกรธแค้นที่ทหารนั้นเข้าสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี ห้าสาม นะครับ ลุงวัฒนาจะมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับขบวนการต่อต้านเผด็จการทหารไทย หรือว่าขบวนการต่อต้านรัฐบาลเผด็จการของไทยที่เคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศหรือไม่นะครับ มาฟังคำชี้แจงหรือว่าคำยืนยันเรื่องนี้จากคุณโกตี๋นะครับ คุณวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณกันอีกสักครั้งหนึ่ง สวัสดีครับคุณโกตี๋ครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบพระคุณนะฮะที่
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้ต้องหาที่จับตัวได้ที่พนักงานสอบสวนกำลังสอบสวนอยู่ขณะนี้ คุณโกตี๋รู้จักกับคุณลุงวัฒนานี่ไหมฮะ
ผมไม่รู้จักครับ
อ๋อครับ แล้ว แล้ว แล้วคิดอย่างไรกับผู้ต้องหาคนนี้หรือว่าสิ่งที่ทางพนักงานสอบสวนค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็นผู้วางระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎฮะ
เอ่อมีสองสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งเอ่อคุณลุงวัฒนาเนี่ยทำงานอยู่กฟผ.
อืม อืม
การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็ต้องทุกคนต้องทราบว่าที่นู่นมันเหลืองจ๋าอยู่แล้วใช้คำว่าเหลืองจ๋าอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งอยู่ๆมีพนักงานไฟฟ้ามาเป็นคนวางระเบิดเนี่ยผมดูฟังดูทำแม่งทำแม่ง
อืม
นะครับเพราะผมเคยเข้าไปที่กฟผ.ฝ่ายผลิตแล้วโดนพวกเสื้อเหลืองล้อมตอนที่ไปเอาข้าวของบริจาคไปช่วยน้ำท่วมผมถึงจำได้
ครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเหลืองทั้งหมด
อืม
ก็เลยอยู่ๆมีลุงวัฒนาโผล่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ทราบเพราะอะไร ประเด็นที่สอง มีข่าวบอกว่าสารภาพหกคดี
อืม
ตั้งแต่ปีห้าสิบ สิบกว่าปี ถามว่าสิบกว่าปีสาม สามคดีแรกบอกว่าสามคดีแรกนี่ เป็นเวลาสิบกว่าปีมาแล้วที่ทำ
อืม
แล้วคุณยืนยันได้ยังไงในเมื่อสิบกว่าปีหลักฐานมันอยู่ไหน
อืม
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยคือเขาสารภาพเขาพูดยังไงก็เชื่อเหรอหรือว่าคุณบังคับให้เขาพูด
อืม
แล้วประเด็นต่อมาอีกสามคดีบอกว่าทั้งกองสลากด้วยทั้งสนามหลวงด้วย
อืม
ทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎด้วย
อืม
มันอะไรเขาจะสารภาพขนาดนั้น
ครับ
ไม่มีใครแล้วครับอยู่ๆเอาความตายไปหาตัวเอง
อืม
นะประเด็นที่สำคัญที่สุดวันนี้ ทำไมคุณจับปุ๊บ ทหารกักเขาไว้ ในในค่ายทหารไม่ให้ตำรวจสอบ
อืม
ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ
ครับ
คุณเอาไปทำไมในค่ายทหารเอาไปกักไว้ทำไม
อืม
ในเมื่อสอบสวนก็ต้องให้ตำรวจสอบสวนอยู่แล้วคุณไม่ใช่พนักงานสอบสวนถ้าเขาผิดจริงเนี่ย อันนี้ฟังว่าเขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้มีแต่ข่าวออกมา เพราะฉะนั้นมันดูแล้วทะแม่งทะแม่ง
อืม อืม
ผมไม่ได้อ่าผมไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าคุณลุงนี่จะทำคนเดียวหรือว่าไม่ได้ทำ
อืม
เพราะรู้แล้วตั้งแต่ข่าวออกมา ลุงวัฒนาไม่เคยสัมภาษณ์อะไรเลย
อืม
ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่มีกล้องไม่มีข่าวอยู่ๆมีข่าวมีกล้องมีภาพแล้วภาพปิดหูปิดตานั้นภาพอะไรก็ไม่รู้ ใช่คุณลุงหรือเปล่ามีใครยืนยันหรือยัง
อืม
ฝ่ายนี้ออกข่าวฝ่ายเดียว
ครับ
สำคัญที่สุดบอกสามปีก็ใช่ประวิตรเมื่อวานนี้สัมภาษณ์แบบดีใจ
อืม
บอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วก็ใช่
อืม
นั่นหมายความว่าวันนี้คุณเล่นงานไม่เลิก เอ อาร์ ก็โยนให้พวกเสื้อแดงเสื้อแดงพวกฝ่ายนี้ตลอดเวลาแม้แต่สิบปีที่ผ่านมาแต่ฝ่ายเสื้อเหลืองที่ปิดบ้านปิดสนามบินเผาบ้านเผาเมืองนะแม้แต่กปปส
อืม อืม อืม
ยังไม่มีคดีความ
ครับ อืมครับ
คือถ้ามีคดีก่อการร้ายคดีร้ายแรงแต่เป็นพวกเสื้อแดงทั้งหมดแล้วมันเนียนเหลือเกินเหมือนที่ผมโดน
อืมครับ อืม
ที่สำคัญ
ครับ
เหมือนที่มีคนโดนจับข้อหาอาวุธเยอะๆตอนที่
อืม
คูคตใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีโลโก้สหพันธรัฐไทยอยู่ที่อาวุธทุกอันเลยทุกกระบอก
อืม อืมครับ
มีโลโก้ผมด้วยมีรูปผมด้วยมีธงผมด้วยแล้วก็มีผ้าแดงสถานีผม
ครับ อืม ครับ อ่า
เหมือนกันวันนี้โอ้โหในห้องมีนาฬิการูปทักษิณมีผ้าแดงอีก
ครับ อืม นั่นแหละสิ เออพยานหลักฐานที่พบในลักษณะนี้เนี่ย
มันดูแล้วมันโอ้
มันมันมันมองได้อย่างไรฮะหรือว่าคิดอย่างไร
คือผมมองแล้วปาหี่ครับ
อืม
ผมปาหี่
อืม
คือ ถ้ามันจับได้ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงจับได้ปุ๊บมึงต้องตำรวจแถลงข่าวทำไมต้องเอาไปเค้นในกรมทหาร
อืม
เอาไปกักทำไมเออมึงต้องพูดอย่างนี้นะมึงต้องว่าอย่างนี้นะมึงต้องเอออย่างนี้นะ
อืม อืม
เพราะบ้านนี้เมืองนี้ไม่มีองค์กรอิสระต่างๆสามารถตรวจสอบความเลวระยำของทหารไทยของรัฐบาลไทยได้ณปัจจุบัน
อืมครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับปาหี่ครับ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเชื่อว่าลุงวัฒนาไม่ใช่ผู้กระทำจริงกับการวางระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎในความเชื่อของคุณโกตี๋
ผมไม่เชื่อ เขาเป็นผู้ถูกกระทำคุณจอม
อืมอืม
วันนี้มีแต่ข่าวจากค่ายทหารอยู่ในค่ายมีนักข่าวคนไหนกล้าถามกล้าถ่ายรูปมั่ง
อืม อืม
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้นะก็ต้องพูด
อืม
วันนี้ศรีวรายังไม่เห็นหน้าผู้ต้องหาเลยครับ
อืมครับ
ทุกวันนี้มีแต่ข่าวนะครับมีแต่ข่าวเอารูปจากคนปิดปากผ้าปิดปากจากกล้องมาจากไหนมาก็ไม่รู้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเชื่อว่าคุณวัฒนาเนี่ยถูกกระทำ
อืม
เป็นผู้ถูกกระทำ
ครับครับ
ผมเพราะถ้าวันนี้นะครับถ้าคุณวัฒนาทำเองเนี่ยผมเชื่อว่าระดับวิศวกรเขาทำงานการไฟฟ้า นะครับเขาจงรักภักดี แล้วคนระดับความรู้ระดับนี้ครับไม่มีใครบ้าเอาระเบิดไปวางในโรงพยาบาลอย่างนั้นหรอกครับ
อืม อืม
ยิ่งออกข่าวว่าเขาเกลียดทหาร
อืม
ถ้าเป็นผมผมก็ไปทำที่ทหาร
อืม
ผมระเบิดค่ายทหารครับระเบิดบ้านนายทหารก็ไม่มีใครทำโรงพยาบาลหรอกครับ
อืม อืม ครับ
มีแต่พวกมันทั้งนั้นครับที่ทำได้ทุกอย่าง
มีความพยายามอยู่เหมือนกันในการที่จะโยงลุงวัฒนาให้มาเกี่ยวข้องกับคุณโกตี๋หรือขบวนการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลคสชในต่างประเทศ อันนี้จะเตรียมรับมืออย่างไรฮะ
ผมไม่รับมือครับเรามีแต่ลุกครับคุณจอม
ครับ
วันนี้เราลุกทุกวันผมถามคุณจอมนิดหนึ่งคุณวัฒนาคนเดียววันนี้ทั้งรัฐบาลนะครับรัฐบาลทหารนะครับ โอ้โหเต้นกันทั้งรัฐบาลขนาดคนเดียวแค่นี้ถ้ามันจริงอ่ะแต่นี่มันไม่จริงครับเหมือนผมเนี่ยผมคนเดียวครับสามารถเขย่ารัฐบาลได้ทั้งรัฐบาลเนี่ย
อือฮึ
ผมถามว่าใครใจกันแน่แล้วที่สำคัญนะ
อืม
ตั้งแต่มีรัฐบาลคสชมาเป็นรัฐบาลที่เก่งที่กล้าที่สุดแต่วันนี้ระเบิดมากที่สุดยี่สิบกว่าครั้ง
อือฮึ
มีรัฐบาลนี้ครับที่ระเบิดมากที่สุดยิ่งลักษณ์ยังมีสิบกว่าครั้ง
อืม อือฮึ
ระเบิดน้อยที่สุดในยุคสรยุทธ์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันนี่มันอะไรกัน
อืม
ขนาดทหารเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับ
มีอำนาจครับบ้านครับเมืองมีม สี่สิบสี่แต่วันนี้ระเบิดมากที่สุด ระเบิดใจกลางเมืองที่ระเบิดที่ไม่เคยเกิดในโรงพยาบาลก็เกิดในยุคคสช
อือฮึ
นี่มันอะไรกัน
อืมครับ
ถามกลับไปหน่อยครับนี่อะไรกันครับ
ครับซึ่งทุกครั้งที่เกิดระเบิดเนี่ย พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ ของรัฐก็จะมองไปที่คุณโกตี๋ว่าอยู่เบื้องหลังของเกือบจะเรียกว่าทุกๆระเบิดที่เกิดขึ้นในเมืองไทยในเวลานี้
ครับ
อือฮึ
แม้แต่ข่าววันก่อนที่
ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยสักสักครั้งเดียวหรือว่ามีมีอยู่บ้างฮะในการระเบิดในหลายๆครั้งที่ผ่านมา
ไม่มีครับ ผมไม่ทำในที่สาธารณะ ผมไม่ทำสิ่งปลูกสร้าง
อืม
ผมไม่ทำสิ่งที่ไม่มีชีวิตหรอกครับ
อืม
และโดยเฉพาะชีวิตของบริสุทธิ์ประชาชนครับไม่มีใครบ้าไปทำในโรงพยาบาลอย่างนั้น
อืม
เราต่อสู้วันนี้ครับเราต่อสู้เป็นตัวแทนของประชาชน
อืม
ต่อสู้ทุกรูปแบบเพื่อความสุขความอยู่ดีกินดีของประชาชนคนไทย
อืม
ไม่ได้ทำเพื่อคนหนึ่งคนใดฉะนั้นครับไม่มีใครคิดที่จะทำร้ายประชาชน แต่ผมมีความคิดที่จะทำลายโจรปล้นชาติ
อืม อืม
ทำลายกังฉินที่มันครองบ้านครองเมืองตรงนั้นมากกว่าโดยเฉพาะทหารชั่วคสช
ครับ อืมครับ อืม
เพราะฉะนั้นครับ พวกเราเป็นคนที่กินข้าว
อืม
เรามีมันสมองเราจะไม่ทำร้ายประชาชนไม่ทำร้าย
อืม
สิ่งของสาธารณะเด็ดขาด
อืม ครับ
ใครตัวต้นเหตุเราทำร้ายคนนั้นมากกว่า
อืม ครับ
ฉะนั้นครับการที่มันโยนข้อหาต่างๆเข้ามาเนี่ยครับ ผมไม่สนใจครับและผมไม่ระคายผิวเพราะผมไม่ทำ
อือฮึ อืม จับกุมอาวุธสงครามเนี่ยก็มีอยู่เรื่อยๆในในในเมืองไทยตอนนี้เนี่ย โดยเฉพาะล่าสุดที่มีฐานอากาศเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนอาวุธตามแนวชายแดน ดูเหมือนจะมีความพยายามที่จะโยงมาหาคุณโกตี๋เหมือนกัน มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันไหมครับ สั่งซื้ออาวุธมาเพื่อจะมาใช้เคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า
ครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมต้องขอบคุณคุณจอมมากๆที่ให้โอกาสได้พูด
อือฮึ
ผมหยุดไปตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาวันที่สิบพฤษภาคือวันเกิดผมจนถึงวันนี้
อือฮึ
นะครับก็เดือนกว่าๆที่หยุดไปเพราะว่าหนึ่งเราทำงานในพื้นที่ เราทำงานอยู่
อือฮึ
อยู่ๆก็มีข่าวอันตูมตรงนั้นนะจับอาวุธตรงนี้ โกตี๋ตลอดเวลาคือมันเป็นโลโก้แห่งความรุนแรงทั้งที่ผมไม่เคยสร้างความรุนแรงกับใคร นะครับตั้งแต่จับอาวุธตั้งแต่ปาหีจับอาวุธที่ลำลูกกามาแล้ว
อือฮึ
จนถึงอาวุธล็อตใหญ่ของทหาร ทหารอากาศ ถามนิดนึงครับ ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าถ้าผมทำได้ขนาดนั้นนะครับ นะผมไม่ปล่อยให้โดนจับหรอกครับ มีอาวุธขนาดนั้นนะครับ ผมพาพี่น้องครับลุกฮือปฏิวัติครับเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไล่คนชั่วออกจากแผ่นดินไปแล้ว
อืม
ผมเสียใจมากๆและรู้สึกสมเพชกับสื่อในเมืองไทย ขออนุญาตเอ่ยนิดนึงนะครับคุณจอมไม่ว่าไบรท์ทีวีทีนิว สนธิยานหนูแก้ว นะครับที่มันลืมชาติลืมตระกูลไปเปลี่ยนนามสกุลตัวเองซะนะครับไม่ว่าปองตองแปดอัญชลีไพรีรักษ์นะฮะเดอะเนชั่นไอกนก ทุกคนพวกนี้มันเท็จหมดครับ เอาความเท็จมาพูดหาว่าอะไรก็คือโกตี๋หมดวันนี้ผมไม่ได้อยู่เบื้องหลังใครครับผมอยู่เบื้องหน้าอยู่เบื้องหน้าคือครับต้องทำทุกอย่างต่อสู้เอาความจริงเอาความเลวความชั่วของทหารชั่วคสชของรัฐบาลชั่วนี้มาประจานมากกว่า ฉะนั้นครับผมจะไม่ทำอะไรลับหลังครับ นะถ้าผมมีขนาดนั้นครับผมไม่รอให้มันโดนไล่โดนล่าขนาดนี้หรอกครับ
อืม อืม
ฉะนั้นวันนี้ครับไม่มีทางเด็ดขาดครับ
อืม
กินยังไม่มีจะกินครับคุณจอมครับ
ครับ ครับ
ลำบากยากเข็ญครับอย่างที่บอกนะไม่ใช่ดราม่า
อืม ครับ อือฮึ
นี่คือเรื่องจริง
ครับเข้าใจ
ขนาดผมนะครับได้กินน้อยใช้น้อย
ครับ
นะฮะกินอยู่ลำบากผอมลงนิดนึงก็กล่าวหาว่าเป็นมะเร็งกล่าวหาเป็นวัณโรค
อือฮึ อือฮึ ครับ
กล่าวหาต่างๆหาว่าดูดยาบ้าดูดกัญชาค้ายาเสพติด
อา อือฮึ อือฮึ
ผมเกิดมาครับรูปลักษณ์ผมอาจอย่างนี้ผมไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่แม้แต่มวนเดียวตั้งแต่เกิดมา
อือฮึ ครับ
ฉะนั้นใครที่กล่าวหาผมต่างๆนานาครับผมไม่ว่าใครครับผมแอนอกรับหมด
ครับ อือฮึ
นะครับอะไรไม่ดีครับคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคสชครับนะฮะโยนมาโกตี๋ครับ
ครับ อือฮึ อืม
ระเบิดที่ไหนคิดไม่ออกบอกมาครับโกตี๋แน่นอนเอาเลยครับ
<chuckles> ครับ ครับ
คุณช่วยให้หมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งครับที่เป็นหมาขี้เลื้อนหมาวัดธรรมดาครับมาเป็นพยัคฆ์เนี่ยดีมากๆครับ
อืม ครับครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ครับ การที่คุณกล่าวหาซ้ำซากบ่อยๆมากความชอบธรรมนะครับ และความ เป็นธรรมจะอยู่ข้างผมความอยุติธรรมความไม่ชอบธรรมจะเกิดข้างคุณเพราะแต่ละความที่พูดออกมาครับมันไม่มีความจริง
อืม อืมครับ
ฉะนั้นวันนี้นะครับพูดให้ตายก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะผมไม่มีสันดานและไม่มีนิสัยทำอย่างนั้น
อืมครับ
ผมบอกแล้วผมสู้นี่ครับสู้เพื่อประชาชน
ตอน ครับ
ไม่ได้สู้เพื่อตัวเอง
ครับตอนนี้ คุณโกตี๋เอง ยังอยู่ในลาวไหมครับเพราะว่าล่าสุดเห็นทางเลขาสมชออกมาบอกว่าได้ประสานได้ประสานกับทางการลาวให้ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณโกตี๋แล้วก็ตอนนี้ทางลาวเองก็มีการแจ้งเตือนแล้วก็มากำกับควบคุมโกตี๋อยู่ด้วยอีกทางหนึ่งเป็นอย่างนั้นไหมครับ
นี่แหละครับนี่คือโกหกทั้งหมด
ยังไงฮะ
สนชหรือว่าสมชคณะสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
ผมเสียเสียดายงบประมาณที่จ้างคนมาครับ
อืม
พวกมึงนี่ไม่มีข่าวจริงแม้แต่นิดเดียวผมบอกแล้วตั้งแต่งวดที่แล้วว่าผมไม่ได้อยู่ในลาวตั้งนานแล้วครับคุณจอมครับ
อืม
ผมบอกแล้วว่าตอนแรกผมเข้าอีสานใต้
อืม
ผมอยู่อีสานใต้ ผมทำมวลชนพอระยะหนึ่ง นะครับที่ผมทิ้งไลน์ที่ผมไม่มีไลน์ไม่มีโทรศัพท์เพราะว่าผมป้องกันการตรวจสอบและการสืบหาที่อยู่ของผม
แล้ว
ผมกับสหายเผด็จ
ครับอืม
นะครับพวกเราทำงานนะฮะอยู่ในเมืองไทย
เอาเหรอฮะ
ตอนนี้ผมอยู่ในเมืองไทยครับผมไม่ได้อยู่ในลาวฉะนั้นคุณที่กล่าวหารัฐบาลลาวตลอดเวลาครับคุณควรจะเอาเรียกว่าตักน้ำในกระโหลกจะโง่ดูเงาบ้างว่าคุณนี่โง่มากมาก
แล้ว อยู่ในเมืองไทยโดยที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ไม่ไม่ไม่ทราบเหรอฮะ
ไปกล่าวหา นี่ไง เพราะวันนี้ครับความเสื่อมความชอบธรรมครับ พวกมันครับลดลงเรื่อยๆเรามีแนวร่วมเรียกเป็นชาวบ้านที่เขาไม่พูด
อ๋อ
แต่เขาทำลงมือ
ครับ
ผมอยู่ไปไหนมาไหนครับแรกๆรู้ว่าลำบากตอนหลังเขารู้ว่าผมโดนกระทำตลอดเวลา มีแนวร่วมมีชาวบ้านเห็นใจครับเราไปไหนได้รับการต้อนรับอย่างดี
อืม
นะครับให้ที่หลับที่นอนนะครับพร้อมที่จะร่วมมือกันฉะนั้นการทำงานของเราครับรวมทำงานแบบแทรกซึม
อืม แล้ว อืม
ผมไม่อยากดังนะครับแต่วันนี้มันไม่อยากดังก็ดังตลอดเออาตรงไหนก็โกตี๋ตูมตรงไหนโกตี๋ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะดังให้ดูครับรอเวลาสมควรก่อน
อืม ไม่ตอนนี้
ตอนนี้ขอทำพื้นที่ครับ
ฮะเคลื่อนไหวอยู่ในในเมืองไทยตอนนี้ มันก็มันก็ทำได้เหรอฮะหมายถึงว่าเจ้าที่รัฐเองตำรวจเองอะไรต่างก็ก็เจ้าที่ข้าราชการก็คงจะทราบใช่ไหมฮะว่ารู้ไหมฮะหรือว่าไม่มีใครรู้เลยหรือยังไง
เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
อืม
ผมบอกเลยครับวันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พร้อมที่จะลุกมือร่วมกับประชาชน
อืม
โดยเฉพาะเจ้าที่รัฐระดับชั้นผู้น้อยที่เขาอัดอั้นตันใจ
อืม อืม
ฉะนั้นวันนี้ครับ รู้ไม่รู้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าวันนี้คนที่ช่วยเหลือเรานะ นะ เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชาวบ้านและเจ้าที่รัฐจับมือกัน ฉะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงครับผมปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ผมอยู่ในไทยมาร่วมสองเดือนแล้วนะครับ
อืม อืม
ผมทำงานอยู่ตลอดเวลา
<laughs> อ้าวเหรอฮะ
แต่วันนี้ผมใช้ยุทธการป่าล้อมเมือง ผมบอกแล้วว่าเมืองไทยครับไม่ใช่กรุงเทพ
อือฮึ
ขอให้อยู่ตรงไหนก็ได้ครับเราสามารถทำงานได้หมด
อืม
รอวันเวลาครับ
อือฮึ
ตรงไหนที่นะครับอันตรายตรงนั้นคือที่ปลอดภัยที่สุดผมจะบอกคุณจอมให้
อือฮึ
ยุทธศาสตร์อย่างนี้ครับเรารู้
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ครับหาให้ตายก็หาผมไม่เจอแต่บอกได้เลยครับวันใดวันหนึ่งพร้อมเมื่อไหร่ครับ
อืม อือฮึ
นะฮะจะเห็นของจริงเกิดขึ้นมา
อืม
ฉะนั้นวันนี้ครับไม่ทำแบบหมาเห่าใบตองแห้ง
นั่นหมายถึงว่าครับ แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้เมืองไทยที่เข้าไปอยู่เนี่ย
นะครับ
ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวยังไงฮะ
ให้ความรู้ชาวบ้าน
อืม
ปลุกจิตสำนึกให้รักชาติบ้านเมืองตัวเอง และให้รู้ความระยำของทหารชั่วคสช
อืม
ว่ามันเลวมันชั่วยังไงมันเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านยังไง
อืม
มันหลอกลวงยังไง
อืม
ให้ทุกอย่างที่เรามีที่เรามีที่ความคิดในสมองเรามี
ครับ
และให้โอกาสเขาแสดงความแสดงความสามารถออกมา
อืม
ใครพอมีความสามารถใครพอมีภาวะผู้นำได้เราจัดตั้งให้เป็นผู้นำในท้องถิ่นนั้นๆแทรกซึมเรื่อยๆครับวันนี้แทรกซึมเรื่อยๆผมถึงรู้ข่าวตลอด
อืม อืม มี ครับมีการนอกเหนือจากการให้ความรู้ให้ความคิดแล้วเนี่ย มีการฝึกกำลังด้วยไหมฮะมีการซ่องสุมฝึกกำลังซ้อมอะไรเงี้ยมีไหมฮะ
ไม่ใช่ซ่องสุมนะครับ
อืม
หลักสูตรทสปชสมัยก่อน
<chuckles> เออเขาเรียกอะไรฮะ
นะครับเขาก็ฝึกนะฮะสสมัยเขาก็ฝึกฝึกร่างกายฝึกจิตใจฝึกสมาธิ
อืม
และอย่างน้อยครับการใช้อาวุธก็ต้องฝึกฝึกตรงนี้ไม่ใช่อาวุธนะครับใช้ไม้ไผ่อะไรก็ได้ครับให้ความรู้เขาเพราะเราไม่มีอาวุธไม่มียุทโธปกรณ์
อืม อืม
ฝึกเท่าที่อุปกรณ์มีครับ แต่ฝึกให้รู้ว่าวันใดที่ลุกสู้เขาพร้อมที่เอาตัวรอดได้เมื่อทุกคนเอาตัวรอดได้ก็สามารถ
อืม
ที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้
อืม
ฉะนั้นหลักสูตรต่างๆที่เรามีเนี่ยครับเราให้เขารู้มากที่สุด
อืม
ผมบอกงวดที่แล้วว่าทหารฝึกอะไรเราก็ฝึกอย่างนั้น
อืม
แต่ฝึกวันนี้ครับไม่ได้ฝึกเพื่อเป็นผู้ก่อการร้าย ไม่ได้ซ่องสุมครับแต่วันนี้เราให้ความรู้ของชาวบ้าน
อืม
รวบรวมแนวร่วมที่มีความคิดเดียวกัน
อืม
อุดมการณ์เดียวกันรอวันให้มันพร้อมลุกฮือขึ้นสู้ตรงนั้นต่างหาก
อืม
เพราะถ้าไม่มีการฝึกฝนครับ ก็จะไม่มีทักษะในการต่อสู้ทุกรูปแบบ ฉะนั้นวันนี้ครับทุกอย่างที่เรามีความรู้ผมมีความรู้ผมก็ฝึก
อืม
อย่างน้อยความรู้ในทหารในช่วงที่เป็นทหารพราน ผมก็มาใช้ในการบอกชาวบ้านในการสอนชาวบ้าน
อืม อืม
ทำทุกอย่างที่มีความรู้มีครับ
อืมตอนนี้มีมีกลุ่มประชาชนหรือชาวบ้านที่เข้ามาร่วม ความคิดหรือว่ามาร่วมประชุมมาร่วมเคลื่อนไหวเนี่ยมี มีปริมาณที่มากขึ้นไหมครับในพื้นที่
มากขึ้นมากๆแนวร่วมหนึ่งในครอบครัวนั้นผมเชื่อครอบครัวคุณลุงวัฒนา
อืม
ก็จะยิ่งเกลียดชังทหารนี่มากขึ้นเหมือนกัน และคนต่างๆที่โดนระบอบทหารนะวันนี้ครับ ผมฝากเสียงนี้ถึง ผมเอ่ยได้ครับเพราะว่าเขาโดนกระทำตลอด คุณชาดาไซเศษไทเศษ
อืม
ที่อยู่อุทัยธานี เขาทำคุณงามความดีสร้างความเจริญให้เมืองอุทัยมานาน วันนี้ชะตากรรมของคุณชาดาไซเศษที่ดูแลคนอุทัยช่วยเหลือคนอุทัยมาตลอดโดนกระทำตลอดเวลา ลบหลู่ดูหมิ่นตลอดเวลาผมเห็นใจมากๆผมฝากเสียงนี้ถึงคุณชาดานะครับผมเห็นใจพี่มากๆผมไม่รู้จักพี่
อืม ครับ อือฮึ
แต่ว่าผมเห็นใจพี่เคยเจอพี่ในสภาแวบๆฉะนั้นมันเห็นใจมากๆเหมือนกับคนหนึ่ง
อือฮึ อืม
วิชัยปั้นงามนี่ก็อุทัยเหมือนกัน โดนกระทำย่ำยีเล่นงานเขากล่าวหาว่าเป็นนายทุนเงินกู้
อือฮึ อืม
นี่คือความจริงไม่เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย
อืม
ฉะนั้นแนวร่วมต่างๆนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา
ครับครับ
คนดีๆครับเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องวันนี้อยู่ดีๆครับเขาเปิดมาตั้งนานกลางบ้านกลางเมืองคาราโอเกะหรือว่าอาบอบนวดวันนี้คุณไปตีเมืองขึ้นใหม่ เหมือนกับทำวินมอเตอร์ไซค์นะครับ เขามีเอกสารถูกต้องเสียภาษีถูกต้องแต่ไม่ได้เสียให้กูไปเสียให้คนอื่นฉะนั้นกูต้องไปจับมึงเพื่อมึงจะขึ้นกับกู
ครับ
โดยเฉพาะคนหนึ่งที่ เป็นตัวการใหญ่และกินมุมมามมากที่สุดในเมืองไทยตอนนี้นั่นคือไอ้แดง ไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวสวาปามมากที่สุด
อือฮึ ครับ
ผมจะบอกให้
อืม
ฉะนั้นวันนี้ครับเมืองไทยครับไม่ต้องห่วง
อืม
แนวร่วมผมเกิดมากขึ้นตลอดเวลาเพราะคุณใส่ร้ายป้ายสี
อืม อือฮึ
ผมถามเลยครับสสประชาธิปัตย์ยุคสุเทพเทือกสุบรรณ มึงไล่ดูสิครับว่าสปกตอนนั้นครับ นะใครอนุมัติทำไมเขาบนนั้นมันถึงออกโฉนดได้ก็ปักใต้ทั้งนั้นครับที่ทำขึ้นมา
อือฮึ ครับ
วันนี้บาปกรรมมาตกอยู่ใครครับเสี่ยบุญชัย บาปกรรมมาตกวัดธรรมกายครับ วัดธรรมกายหยุดแล้ววันนี้คุณก็ยังไล่ล่า นะครับคุณออกกฎหมายไปยึดทรัพย์ปปงยึดทรัพย์ไปตรวจสอบไปยึดคอนโดไปยึดสารพัดผมนึกบอกว่าวันนี้พี่น้องธรรมกายครับพวกคุณนะครับถ้าคุณยังนิ่งอยู่ไม่สู้นะคุณจะโดนตลอดเวลา เหมือนกับที่หลวงพ่อโดน
อืม
ย้อนมาที่คุณจอมถามว่านี่แหละครับแนวร่วมต่างๆที่เขาได้รับการกระทำย่ำยี กดขี่ตลอดเวลาเขาเริ่มนะครับนะฮะลุกฮือขึ้นมาเรื่อยๆแต่บางครั้งสถานะในการแสดงออกเขายังไม่กล้ามาก แต่พี่น้องต่างจังหวัดที่ผมประสานที่ผมเดินทางครับตั้งแต่อีสานใต้จนถึงภาคเหนือณปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยครับพี่น้องทั้งหมด เขาบอกเลยครับว่าโกตี๋เอาไงเอานั้น นะพร้อมพร้อมที่จับมือกับโกตี๋
อืม ครับ
ผมไปผมมีแต่สิบนิ้วสิบนิ้ววันทา
ครับ
ไม่มีอะไรครับแต่ชาวบ้านให้การต้อนรับอย่างดีเพราะเขารู้ว่าวันนี้ครับมันโจรครองเมืองมารมันครองเมือง
อืม อืม
ทุกคนพร้อมที่จะล้มมารนะฮะที่จะล้างรัฐบาลชั่วพวกนี้ออกไปให้ได้ครับ
อืมครับในการเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ผ่านทาง YouTube อันนี้ไม่ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
ผมไม่ผมไม่มี Wi-Fi ครับ
อ๋อ
วันนี้ ที่ได้คุยกับคุณจอมเพราะบังเอิญว่าเข้ามาซื้อของกินของใช้ในเมือง
อืม
แล้วก็ได้นัดมาไว้ผมก็รอผมก็ไปหา Wi-Fi ที่
อืม
อ่า Wi-Fi ผีก็แล้วกันครับซิม
ครับ
มาใช้ได้ถึงได้คุย
อืม
ผมไม่มีโทรศัพท์
อืม
อ่าไลน์ที่พี่น้องเอ่อติดต่อกับผมผมก็ทิ้งหมดเพื่อความปลอดภัย
อืม อืม
ผมใช้การพูดปากต่อปากเพราะว่าการสื่อสารทางการไทยมันสามารถจับสัญญาณได้จับจุดพิกัดได้ผมต้อง save ทุกอย่างวันนี้ผมไม่มีไลน์ไม่มี
อืม อืม
YouTube อะไรครับและก็ที่สำคัญครับ ผมเรียนนิดหนึ่ง เพื่อเป็นประโยชน์วันนี้ขอขออนุญาตครับคุณจอมมีพี่น้องแนวร่วมบางท่าน ที่บอกว่าผมแชทไปตรงนั้นและผมแชทไปตรงนี้ครับขอโทษนะฮะคือขออนุญาตอย่าเอาชื่อผมไปใช้ตรงนั้นเลยครับ ผมไม่เคยไปขอเรียรายเงินใครนะครับ บางคนบอกว่าเนี่ยนี่ผมคือโกตี๋นะครับเอาโลโก้สหายหมาน้อยไปไปขอความช่วยเหลือต่างๆครับนะฮะอย่าไปทำเลยครับ ผมไม่เคยแชทกับใครครับเพราะผมอยู่ในป่า นะฮะมือผมไม่ว่างครับผมต้องถือของป้องกันตัวตลอดเวลาฉะนั้นผมไม่มีเวลาถือโทรศัพท์ถือมือถือ นะฮะก็ขออนุญาตตรงนี้
ครับ
แล้วก็ผมยังไม่ตาย
อืม
ผมไม่ได้เป็นเอดส์ผมไม่ได้เป็นมะเร็ง
อืม
ผมไม่ได้ติดยาบ้าติดยาเสพติดผมเกลียดสิ่งพวกนี้มากๆนะฮะผมร่างกายแข็งแรงครับคุณจอม
อืมครับ อืมครับ
นะครับฉะนั้นวันนี้ครับ
ก็ อืม
อย่ากล่าวหาผมเลยตอนที่ผมทำงานผมไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวเราทำงานเป็นทีม
อืม
ผมมีแนวร่วมที่พี่น้อง เพื่อแนวร่วมต่างๆโดยเฉพาะ นักสู้ นักสู้ที่พร้อมจะสู้ทุกรูปแบบเพื่อมีกำลังใจ ผมอยากจะขอโอกาสตรงนี้สักสองสามนาทีให้คุณจอมได้ โดยจะให้สหายเผด็จได้ส่งเสียงถึงพี่น้องด้วยว่ายังยังมีชีวิตอยู่ ไม่ได้โดนจับและจับมือร่วมงานกับทำงานกับสหายหมาน้อยอยู่หรือว่าโกตี๋อยู่ครับ
อืม ครับเชิญครับ
ครับเชิญสหายเผด็จทักทายพี่น้องนิดนึงครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยที่ต่อสู้ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนนะครับ
ยังไม่เห็นหน้าจะให้เห็นหน้าได้ไหมครับ
ผ่านผ่านคุณจอม
อยากเห็นหน้าได้ไหม
ขอขอ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้นะครับ
โอเคได้ครับ
อยาก
โอเค
เอ่อฝากถึงพี่น้อง ประชาชนที่ต่อสู้ เพื่อระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ
อืม
เรายังสู้เรายังร่วมกันอยู่เรายังทำงาน นะครับผมกับสหายหมาน้อย ยังยืนหยัดสู้ตอนนี้จะอยู่อีสานใต้ขยับมาอีสานเหนือแล้วขึ้นเหนือแล้วตอนนี้นะครับ
อืม
จะมีโอกาสเนี่ยจะไปเจอพี่น้องทุกหมู่เหล่าที่ร่วมต่อสู้นะครับ
อืม
ก็รอกันสักหน่อยแล้วเราจะได้ร่วมกันเราเจอกันนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อขอบขอบคุณมากครับ
เอาละครับก็ ขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับคุณวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณนะครับซึ่งก็เป็นนักเคลื่อนไหวที่ประกาศตัวเองชัดเจนนะครับต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหารคสช
ครับ
ที่อยู่ในต่างประเทศแต่เขาเพิ่งยืนยันเมื่อสักครู่นะครับว่าตอนนี้อยู่ในเมืองไทยนะครับในภาคเหนือและภาคอีสานในการเคลื่อนไหวซึ่งก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นเป็นอย่างไรนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ